ผมขอเรียกสื่อป้องกันภัยออนไลน์ชุดนี้ว่าวัคซีนไซเบอร์ วัคซีนไซเบอร์คือการสร้างภูมิคุ้มกันในโลกออนไลน์ ที่เต็มไปด้วยภัย ซึ่งกลายพันธุ์มาจากโลก on ground
เหนื่อยกับทุกๆเรื่อง หนูอยากหยุดทุกอย่างไว้แค่นี้ ชีวิตนี้ขอไม่ไว้ใจใครอีกแล้ว หนูอยากขอโทษแม่นะคะ ที่เป็นลูกที่ไม่ดี ที่หนูทำให้แม่ผิดหวัง หนูรักแม่นะคะ แต่หนูไม่อยากไปต่อแล้ว ขอโทษค่ะ
วัคซีนไซเบอร์จะบอกเล่าเรื่องราวผ่านกราฟิกแอนิเมชันนำเสนอเป็นคลิปเตือนภัย โดยตัวมิจฉาชีพโดยตรง และคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง มีทั้งการนำเสนอในรูปแบบละครสั้นที่สะท้อนจากเหตุการณ์จริง
คุณเคยเล่นเกมอยู่ในโลกออนไลน์นานที่สุดเท่าไหร่ ผมน่ะเหรอ 7 วัน 7 คืน ไม่กิน ไม่นอน
เราจะโฟนอินสดๆนะแล้วโทรหาผู้เสียหายคนนี้นะครับทุกคน
ภัยเกี่ยวกับเพศ
เมื่อได้เหยื่อตามที่ต้องการแล้ว
บูลลี่กลั่นแกล้งทางออนไลน์ที่รุนแรงถึงชีวิต
มิจฉา
อ้าวเร่เข้ามานะครับ เร่เข้ามานี่ วันนี้เรามีโทรศัพท์มาขายนะครับผมโอ้ย iPhone
ภัยเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ดูดเงินจากแอปพลิเคชันธนาคาร แฮ็กข้อมูลส่วนบุคคล รวมไปถึงการหลอกขายของออนไลน์ ภัยจากการหมกมุ่นท่องโลกออนไลน์แบบ overload จนช็อกคามือถือคาคอมพิวเตอร์ ก็มีปรากฏเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง
แพนลูก แพน แพนลูก แพนเป็นอะไรลูกแพน แพนตื่นลูก แพน แพนลูก
ที่สำคัญคือแนวทางการป้องกันและกฎหมายที่จะทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้ผู้คนต้องตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพทางออนไลน์ สิ่งที่สื่อสารทั้งหมดทั้งปวงนี้ ล้วนเกิดมาจากการวิจัยเกิดขึ้นมาจากหลักวิชาการ เพื่อให้การสื่อสารสอดคล้องเหมาะสมและเข้าถึงผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะทำให้สื่อชุดวัคซีนไซเบอร์สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างแท้จริง